เมื่อความสัมพันธ์ครับเดินทางมาถึงทางตัน การจากลาการแยกย้ายไปตามทางของตัวเอง มันก็อาจจะถึงเวลาและอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดก็เป็นไปได้ เมื่อวานนี้นะครับย้อนกลับไปลิเวอร์พูลเป็นอีกหนึ่งเกมหนึ่งที่ผลงานน่าผิดหวังอีกแล้วเสมอกับลีดไป 3-3 ทั้งที่ลิเวอร์พูลครับขึ้นนำลีดไปก่อน 2-0 ดูเหมือนว่าจะสบายๆนะครับแต่สุดท้ายโดนลีดตามตีเสมอ 2-2 แล้วลิเวอร์พูลครับก็ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งจากนั้นโดนลีดตามตีเสมอ 3-3 ในช่วงท้ายเกมครับก็เก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวแล้วก็เป็นผลงานที่น่าผิดหวังอีกหนึ่งเกมของ อาร์เน่ชล็อตแล้วก็ลูกทีมนะครับ ผลงานตอนนี้ก็ถือว่าต้องใช้คำว่าน่าบัดซบเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับทางลิเวอร์พูลนะครับ แต่ประเด็นนะครับหลังจากจบเกมนี้สิ่งที่หลายๆคนสนใจนั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของบังโม King of Anfield หนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลอย่างโมซาลาห์ก็ออกมาสัมภาษณ์แบบท้อแท้แบบสุดๆนะครับแล้วก็มีการไปเปรยด้วยว่า เกมนัดหน้าเจอไบรตันอาจจะเป็นเกมสุดท้ายของเขานะครับ บังโมครับหลังจบเกมเมื่อวานนี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ครับ บอกว่าผมไม่อยากเชื่อตัวเองต้องนั่งตัวสำรองตลอด 90 นาที นี่เป็นครั้งแรกที่ผมโดนจับนั่งสำรอง 3 เกมติดต่อกัน ผมผิดหวังมากผมไม่รู้ว่าทำไมตัวเองต้องนั่งสำรองผมรู้ว่าสโมสรกำลังโยนความผิดให้กับผมนั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึก ผมไม่คิดว่าตัวเองคือปัญหาผมไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปกว่าใครผมไม่จำเป็นต้องสู้ทุกวันเพื่อตำแหน่งเพราะผมสมควรได้รับมันจากสิ่งต่างๆมากมายที่ผมทำให้กับสโมสรทุกคนเห็นมาตลอดหลายปีโดยเฉพาะซีซั่นล่าสุด ผมยอมรับไม่ได้กับสถานการณ์นี้ สโมสรให้สัญญากับผมไว้หลายอย่างในช่วงซัมเมอร์ แต่ผมนั่งสำรองมา3เกม ผมไม่สามารถบอกได้ว่าพวกเขารักษาสัญญา ผมเคยบอกหลายครั้งแล้วว่าผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้จัดการทีม แต่ทันทีทันใดเราไม่มีความสัมพันธ์กันอีกต่อไปน่าสนใจนะครับประโยคนี้ผมไม่รู้ว่าทำไมดูเหมือนว่ามีใครบางคนในสโมสรไม่ต้องการผม จากนั้นนะครับผู้สื่อข่าวก็ถามด้วยนะครับว่านัดต่อไปนะครับจะเป็นอย่างไร โมซาลาห์ก็บอกว่าเกมหน้าที่แอนฟิลด์ผมจะบอกลาแฟนบอลเพราะผมจะไปแข่งแอฟคอนผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อผมอยู่ที่นั่นและผู้สื่อข่าวก็ถามต่อครับว่าเฮ้ยเกมต่อไปที่เจอกับไบรตันจะเป็นเกมสุดท้ายของคุณหรือเปล่า บังโมก็บอกว่าในโลกของฟุตบอลคุณไม่มีทางรู้ผมไม่ยอมรับสถานการณ์เช่นนี้ผมทำสิ่งต่างๆเพื่อสโมสรมาเยอะแยะมากมาย และนี่แหละครับคือบทสัมภาษณ์ต้องบอกเป็นการทิ้งบอมลูกใหญ่ คาแอนฟิลด์เลยนะครับ เป็นการที่ แฟนบอลอย่างผมนะอาจจะไม่ใช่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลครับแต่รู้สึกเสียววาบถึงความสั่นคลอนของสโมสรณเวลานี้นะครับ คือผลงานไม่ดีก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ความสัมพันธ์ของนักเตะหมายเลขหนึ่งของทีมอย่าง โมซาลาห์กับผู้จัดการทีมอย่างอาร์เน่ชล็อตมันมีรอยร้าวกันแบบนี้นะครับมันยากมากครับที่แฟนบอลมันจะรับได้ คือสิ่งที่บังโม พูดมาทั้งหมดนะครับ ผมเข้าใจในมุมของบังโมเลยนะเข้าใจว่ากูอุตส่าห์ทำทุกสิ่งทุกอย่างมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับซีซั่นล่าสุดนี่โอ้โหถือว่ามีโอกาสลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ด้วยมันเป็นอะไรที่ เขาเองก็ไม่คิดหรอกครับว่าจะต้องมานั่งสำรองอะไรแบบนี้แล้วก็เหมือนโดนกดดันว่าสิ่งที่ทำให้ฟอร์มของทีมไม่ดีเขาคือตัวปัญหาอันนี้เข้าใจในมุมเขาเป็นอย่างยิ่งนะครับส่วนถ้าเกิดมองในมุมของผู้จัดการทีมเองมันก็ซื้อตัวผู้เล่นมาหลายคนนะเนาะมันก็ต้องมีการลองผิดลองถูกแต่โชคร้ายนะครับที่หวยมันไปออกที่ บังโมแล้วก็เหตุการณ์ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ คือนาทีนี้ครับสถานการณ์มาถึงรอยแยกแบบนี้ ความหนักใจมันจะตกไปที่สโมสรลิเวอร์พูลแล้วครับบอร์ดบริหาร นาทีนี้ครับการทิ้งบอมของโมซาลาห์มันก็เหมือนเป็นการให้เลือกนะครับว่ามึงจะเอาใคร ระหว่างกูหรือว่ามึงประมาณนี้เลยนะจะเอาอาร์เน่ชล็อตหรือว่าจะเอาโมซาลาห์มันต้องเลือกครับสถานการณ์แบบนี้คือมันยากที่ทั้งคู่จะหันหน้าแล้วมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งออกไม่สัมภาษณ์แบบนี้ผมว่าบังเองเขาก็คงจะ คิดไว้เป็นอย่างดีแล้วแหละเพราะถ้าเกิดไม่คิดไว้เป็นอย่างดีเขาก็คงไม่ระเบิดมาแบบนี้นะครับ ซึ่ง ตามความเหมาะสมนะจริงๆบังโมเองก็เป็นนักเตะที่เป็นตำนานของสโมสรละใครดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยผมว่าถ้าจริงๆถ้าแบบดูแบบเท่ๆดูแบบหล่อๆนะบังเองอาจจะไม่ต้องพูดอะไรมากยอมโดนนั่งเป็นตัวสำรองไปก้มหน้าก้มตาเล่นแล้วก็ใช้ผลงานเป็นการตอบแทนไปสมมติว่าเล่นไปปุ๊บเกิดสมมติของลิเวอร์พูลผลงานมันอาจจะห่วยลงมาคนที่โดนรับเต็มอาร์เน่ชล็อตโดนแน่ๆนะครับแล้วก็บังโมเองก็ถือว่า ถ้าได้กลับมาอีกทีนึงแล้วโชว์ผลงานโดดเด่นมันก็เป็นการพิสูจน์ว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเขาเลยมันอยู่ที่การจัดทีมของผู้จัดการทีมมากกว่า สถานการณ์แบบนี้ครับครั้งหนึ่ง ถ้าหลายๆคนยังจำกันได้นะย้อนกลับไปตอนที่เดวิดเบคแฮม ไป เซ็นสัญญากับ LA Galaxy แล้วตอนนั้นฟาบิโอคาเปโลไม่พอใจเป็นอย่างมากครับสั่ง drop เดวิดเบคแฮมดองยาวเลยนะครับดองยาวแต่สุดท้ายครับสถานการณ์ของทีมไม่ดี ฟาบิโอคาเปโลครับก็ต้องดึงเบคแฮมกลับมาเล่นเพราะเบคแฮมเองถึงแม้ว่าสถานการณ์ที่ ไม่ดีในตอนนั้นครับเขาขยันซ้อมขยันฝึกซ้อมก้มหน้าก้มตาเล่นสุดท้ายชนะใจฟาบิโอคาเปโลนะครับแล้วก็ได้ลงเล่นอีกทีนึงแล้วก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้มาดริดคว้าแชมป์ในฤดูกาลนั้นนะครับฤดูกาลสุดท้ายของเบคแฮมสุดท้ายก็จากไปแบบเท่ๆนะสำหรับเดวิดเบคแฮมนะครับเขาก็ไม่ได้ออกมาวิจารณ์กุนซือไม่ได้ออกมาวิจารณ์ สโมสรอย่างมาดริดนะครับแต่สถานการณ์มันก็ต่างกันนะเนาะเพราะว่าบังโมเองเขาก็คงมั่นใจในฟอร์มการเล่นของตัวเองมั่นใจในสิ่งที่เขาทำมาเพื่อสโมสรทั้งหมดนะครับมันก็เข้าใจในตัวเขาที่จะออกมาพูดแบบนี้ เราก็พูดได้เนาะเพราะว่าเราเองก็อาจจะไม่ใช่ตัวของบังโมนะครับความชอกช้ำระกำใจก็เขาก็อาจจะมันรู้สึกมากกว่าเราไงอ่ะก็ไม่ผิดที่ออกมาพูดอย่างนี้นะครับเพราะว่าคนเราเนาะมนุษย์บางทีมันมีความรู้สึกครับมันมีความรู้สึกมันก็ระเบิดออกมา แต่สิ่งที่บังโมระเบิดออกมาแบบนี้นะครับมันส่งผลกระทบโดยตรงเลยนะครับต่อสโมสร นาทีนี้ครับความสั่นคลอนของลิเวอร์พูลก็ต้องมาดูกันต่อครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่า ดูจากสถานการณ์ณตรงนี้นะครับมันต้องมีคนไป ไม่บังก็น่าจะเป็นฝั่งของอาร์เน่ชล็อตนะครับ ก็ต้องมาดูนะว่าการจากลามันจะเกิดขึ้นเร็วมากน้อยขนาดไหนแล้วใครจะไปก่อนกันนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับดูจากบทสัมภาษณ์ของบังโมแล้วนะครับ คิดว่าใครจะไปก่อนกันนะระหว่างบังโมหรือว่าอาร์เน่ชล็อต แล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับความรู้สึกที่บังโมเขาระเบิดระบายออกมานะครับ คือน่าเห็นใจนะผมก็เห็นใจเขานะแต่ว่า ก็เข้าใจในมุมมองของผู้จัดการทีมเหมือนกันนะครับก็ต้องลองผิดลองถูกลองโน่นลองนั่นลองนี่นะครับ แหม เหนื่อยแทนครับกับสถานการณ์แบบนี้นะครับ เหนื่อยยิ่งกว่าผลงานของทีมไม่ดีซะอีกนะผลงานของทีมไม่ดีก็ว่าเหนื่อยแล้วนะครับแต่เรื่องความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้และเป็นนักเตะหมายเลขหนึ่งของทีมด้วยครับโอ้โหเป็นสถานการณ์ที่มันยากลำบากจริงๆนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับใครนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ฝากไว้ด้วยครับ Suzuki Fronx โฉบเฉี่ยวสวยงามดีไซน์เลิศเหลือเกินนะครับแล้วก็มีระบบความปลอดภัยรอบคันจาก Suzuki รถคันนี้ซื้อมาขับสบายใจได้อย่างแน่นอนครับตอนนี้ในงาน Motor Expo ที่เมืองทองธานีครับดอกเบี้ย 1.99% เท่านั้นแล้วก็มี Maintenance Package นะครับโปรแกรมบำรุงรักษารถฟรี 7 ปีราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้นเองนะครับหากใครสนใจก็ไปจับจองกันได้ที่ Motor Expo 2025 หรืออยากไปลองขับกันดูนะครับไปลองขับกันได้เลยครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับหรืออยากจะดูสินค้ารุ่นอื่นๆของ Suzuki ก็ไปดูได้นะครับที่ www.suzuki.co.th นะครับก็ฝากด้วยกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ